โซเชียลใจหายประกาศลาออกช่อง 3 ค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นข่าวที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจกันเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนทางผู้สื่อข่าวรายงานว่า บริษัท BE Servo จำกัด โดยนายพิริยติส ชู พึงอาจ รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักงานการเงินและบัญชี ได้มีหนังสือแจ้งการลาออกจากตำแหน่งของนายสุรินทร์ กฤตยพงษ์พันธ์ กรรมการและผู้บริหารของบริษัทโดยว่านายสุรินทร์ได้แจ้งความประสงค์ขอลาออกจากการเป็นกรรมการและผู้บริหารของบริษัทและบริษัทในเครือทั้งหมด โดยการลาออกมีผลตั้งแต่วันที่ 3 ของพฤศจิกายนค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการบริหารได้มีการประกาศมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ในการดำรงตำแหน่งรักษากรรมการ ผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์โดยระบุว่าตามที่นายสุรินทร์มีความจำเป็นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งกรรมการผู้รองอำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ในช่วงเวลานี้ได้นั้น ทางนี้เพื่อให้การบริหารงานของกลุ่มบริษัท BCE ดำเนินไปด้วยความราบรื่นตามมติประชุมคณะกรรมการบริหารครั้งที่ 12 เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคุณฉัตรชัยเทียมทองที่ปรึกษากรรมการบริหารรักษาการแทนค่ะ